โปเกม่อนร่างกาล่า part สุดท้าย คลิปนี้มีแต่ตัวตั้งแต่ Gen สอง ไปจนถึง Gen ห้า เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นโปเกม่อนร่างกาล่า part สามกันแล้วนะ ในคลิปนี้เสร็จปุ๊บก็จะครบ สิบเก้า ตัวของโปเกมอนที่เป็นร่างกาล่าแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นโปเกมอน Legend Form ที่ดูแล้วจะมีความแตกต่างกับของพวกร่างอาโรล่านะ ตรงที่ว่าไอ้ร่างอาโรล่าครับจะเป็นตัว Gen หนึ่ง ทั้งหมดเลยครับผมที่มีการเปลี่ยนร่างเป็นอาโรล่าฟอร์มเนาะแต่ว่าถ้าเป็นกาล่าเนี่ยจะมี Gen สอง Gen สาม Gen สี่ Gen ห้า ก็ว่ากันไปครับ ซึ่งโปเกมอนที่เป็นร่างกาล่าที่เหลือ เจ็ด ตัวนี้จะมีตัวอะไรบ้างท่านผู้ชมก็ไปฟังคลิปนี้กันได้เลยฮะ ก่อนอื่นนะครับผมซันนิโก้ร่างกาล่าครับซันนิโก้ร่างกาล่าเป็นโปเกมอนปะการังธาตุผีนะครับ โดยที่ว่ารูปร่างของมันเราจะเห็นว่ามีความเป็นสิ่งมีชีวิตตัวกลม แล้วก็มีส่วนแง่งปะการังที่ยื่นออกมา อันนี้ก็คือจะมีความละม้ายคล้ายกับซันนิโก้ที่เป็นตัวตั้งต้นนะครับ แต่ความแตกต่างที่มันชัดเจนอย่างแรกเลยคือสีครับผม สีของร่างกายไอ้ตัวเนี้ยดูจะซีดๆนะครับผมก็สมแล้วนะที่ว่าธาตุของมันเปลี่ยนจากธาตุเดิมที่เป็นธาตุน้ำกับธาตุหินนะ คราวนี้ก็คือกลายเป็นธาตุผีนั่นเองครับ โดยตัวของมันนะครับผมจะอาศัยอยู่ในบางแหล่งบางพื้นที่ตามภูมิภาคกาล่า โดยที่ถ้าเกิดว่ามีใครไปเจอพวกกองหินอะไรแปลกๆ แล้วก็มีหลุมนู่นหลุมนี่ ให้เข้าใจว่าอาจจะมีซันนิโก้แฝงอยู่นะ เพราะตัวของมันเนี่ยถ้าเอาจริงๆแล้วเวลาที่มันอยู่นิ่งๆเนี่ยเราก็สังเกตไม่ได้เลยว่าเฮ้ยไอ้นี่มันคือโปเกมอนหรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิดว่ามีใครไปสัมผัสตัวมันไปทำให้มันโมโหขึ้นมาปุ๊บมันก็จะใช้คำสาปในการที่จะเล่นงานได้เลยครับ โดยว่ากันว่าพื้นที่อาศัยของซันนิโก้นะครับจะเป็นพื้นที่ที่เคยเป็นทะเลมาก่อนเนาะแน่นอนว่าบางทีมันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของผืนดิน พื้นทะเลแยกกันกลับมารวมกันอะไรแบบนี้พื้นที่ที่เคยเป็นทะเลก็อาจจะไม่ใช่ทะเลอีกต่อไป แต่ใดๆก็ตามแล้วซันนิโก้เนี่ยด้วยความที่ว่าร่างกายของมันยังดูมีความผูกพันกับทะเลนะครับมันก็เลยจะไปมีการอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ว่าเคยเป็นทะเลนั่นแหละครับผมโดยที่ว่าการเกิดไอ้ตัวนี้นะก็เกิดจากตัวซันนิโก้ร่างเดิมของมันที่มีการตายไปตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันมีสภาพแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปกระทันหัน แล้วทีนี้มันก็เลยจะกลายเป็นร่างที่ดูมีความเป็นวิญญาณแบบนี้นะครับซึ่งการเป็นผีของมันเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีเจตนาจะไปทำร้ายผู้คนนะแต่อย่างที่บอกครับว่าผู้คนมาทำร้ายมันก่อนปุ๊บมันก็เล่นไม่ยั้งเลยครับผมโดยวิธีการเล่นงานมนุษย์หรือโปเกมอนนะครับมันก็จะใช้ส่วนแง่งหรือส่วนกิ่งก้านที่งอกออกมาตามร่างกายนั่นแหละครับในการเสียบเข้าไปในร่างศัตรูแล้วก็ดูดกลืนพลังงานชีวิตของศัตรูได้นั่นเองครับและในส่วน status ของซันนิโก้นะครับดูแล้วก็จะเป็นโปเกมอนที่มีพลังป้องกันสองด้านสูงไปเลยนะครับผมแล้วก็การโจมตีก็เล่นได้สองสายครับไม่ได้มีความต่างอะไรกันเยอะนะครับบวกกับการที่ว่าดู story เป็นโปเกมอนนอนนิ่งๆนะครับก็ไม่ต้องขยับเยอะ speed สามสิบ ก็ดูแล้วจะเหมาะนะและในส่วนของ ability มันนะครับผม ability ที่หนึ่งคือ weak armor ครับ weak armor คือว่าเวลาโดนโจมตีโป๊ะเขาให้พลังป้องกันของเราจะลดลงหนึ่งระดับแล้วก็ค่า speed จะเพิ่มขึ้นหนึ่งระดับครับส่วน hidden ability จะเป็น curse body นะครับ curse body ก็คือว่าเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการโจมตีใส่เรามา ไอ้ Curse Body จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่สามารถออกท่าซ้ำได้ครับส่วนซันนิโก้ร่างกาล่าต้องบอกว่ามันมีร่างวิวัฒนาการนะครับกลายเป็นซันนิกอนนั่นเองครับซึ่งซันนิกอนเนี่ยดูแล้วมีร่างที่เหมือนกับว่าไอ้ส่วนเปลือกของซันนิโก้ครับมันมีการแตกโผล่ออกมาแล้วทีนี้วิญญาณที่อยู่ภายในร่างก็มีการยื่นออกมากลายเป็นปะการังที่ดูไปแล้วเหมือนจะผสมความเป็นผีหรือไงนี่นะครับอ่าแต่ว่าอย่างที่พูดไว้ใน part กันก่อนนะไม่ได้มีการมาพูดถึงโปเกมอนที่เป็นตัวของไอ้โปเกเด็กซ์กาล่าครับพูดแค่ร่างกาล่าเพราะฉะนั้นของซันนิกอนก็ให้รู้ว่าเป็นร่างวิวัฒนาการแล้วก็เราไปสู่ตัวต่อไปกันเลยตัวนี้นะครับผมคือจิกุซากุมะครับจิกุซากุมะเป็นโปเกมอนทานุกิจิ๋วธาตุความมืดกับธาตุ normal นะซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นเจ้าทานุกิที่อยู่ใน gen สามนะครับโดยที่ว่าตัวดั้งเดิมจะเป็นสีอะไรครับเป็นสีน้ำตาลครีมเนาะซึ่งอันนั้นนะครับจะเป็นตัวที่มีนิสัยน่ารักน่ารักนิดนึงนะแต่ว่าพอกลายเป็นในตัวนี้ปุ๊บสีขาวดำมาเลยนะครับแล้วก็ตาแดงสีหน้าท่าทางแบบนี้มันเป็นโปเกมอนที่มีความร้ายมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับโดยที่ว่าตัวของมันธาตุมืดกับธาตุ normal ต่างจากเดิมที่แค่ธาตุ normal ใช่ไหมการมีธาตุมืดเข้ามาเนี่ยช่วยป้องกันพวกธาตุพลังจิตได้โอเคแต่ต้องบอกเลยว่ามันแพ้ต่อสู้คูณสี่นะครับสำหรับเจ้าจิกุซากุมะตัวนี้นะตัวของมันนะครับผมถ้าถามว่าพฤติกรรมอย่างหนึ่งที่จะยังเหมือนกับจิกุซากุมะที่เป็นของร่างโฮเอ็นนะมันก็คือจะเป็นโปเกมอนที่ชอบวิ่งไปมาครับผมอยู่ไม่นิ่งและการวิ่งของมันเนี่ยจะเป็นการวิ่งแบบว่าซิกแซกไปซิกแซกมานะครับจากชื่อของมันเนาะชื่อของมันเนี่ยจิกุซากุมันแปลว่าซิกแซกนะครับผมเออแล้วทีนี้เนี่ยตัวของมันที่ชอบวิ่งไปวิ่งมาก็จะทำให้มันไปชนนู่นชนนี่ซึ่งจิกุซากุมะที่เป็นร่างโฮเอ็นนะครับจะค่อนข้างรอบคอบกว่าเนาะแต่ว่าจิกุซากุมะร่างกาล่าเนี่ยด้วยความห้าวของมันด้วยความกวนๆของมันด้วยมันก็จะวิ่งชนนู่นชนนี่แล้วก็พอไปชนปุ๊บโดนดุแล้วมันไม่ยอมรับความผิดด้วยนะครับมันก็อาจจะไปหาเรื่องคนที่มันชนซะอีกด้วยนะเป็นโปเกมอนที่นิสัยไม่ค่อยดีว่างั้นเถอะนะซึ่งจากโปเกเด็กซ์ที่มีการไปสืบค้นข้อมูลว่าจิกุซากุมะเนี่ยไอตัวร่างโฮเอ็นมันมาก่อนหรือเปล่าได้ข้อสันนิษฐานมาว่าไอตัวที่เป็นขาวดำตัวนี้นะครับเผลอๆนะจะเป็นร่างที่มีมาก่อนของจิกุซากุมะด้วยครับตามประวัติการเจอเนี่ยสรุปแล้วพบไอตัวขาวดำนี้ก่อนเนาะแล้วก็ไอตัวจิกุซากุมะของร่างโฮเอ็นนั้นนะไปพบทีหลังครับซึ่งถ้าเป็นแบบนี้จริงๆก็หมายความว่าสายพันธุ์ของมันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่ว่าเมื่อกาลเวลาผ่านพ้นไปแล้วก็เมื่อมันได้อาศัยอยู่ในโลกโปเกมอนที่มีความสงบมากขึ้นนะครับมันก็เลยกลายเป็นร่างสีน้ำตาลครีมเนาะที่มีความสงบเยือกเย็นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับและในส่วนค่า status ของเจ้าจิกุซากุมะร่างกาล่านี้นะครับก็จะเป็นโปเกมอนที่เด่นไปยังเรื่องของพลังป้องกันซะอย่างนั้นนะนะดูแบบว่ามีความห้าวมีความร้ายนึกว่าพลังโจมตีจะเยอะกว่าครับแต่พลังโจมตีสองด้านสามสิบพลังป้องกันสองด้านสี่สิบเอ็ดและค่า speed สูงสุดที่หกสิบกันไปเลยและ ability ของมันก็จะเป็น Pick Up ซึ่งจะทำให้เราสามารถเก็บไอเทมที่มีการใช้หรือร่วงระหว่างการต่อสู้ได้ส่วน ability ที่สองเป็น Gluttony Gluttony ก็คือว่าจะทำให้โปเกมอนกินผลไม้ที่ถืออยู่นั้นเร็วกว่าปกติครับและ ability สุดท้ายคือ Quick Feed ครับผม Quick Feet ก็เป็น ability ที่ว่าถ้าโปเกมอนตัวนั้นติดสถานะผิดปกติปุ๊บก็จะทำให้ค่า speed ของมันเพิ่มขึ้นนะครับและตัวจิกุซากุมะร่างนี้มีร่างวิวัฒนาการตอนเลเวล ยี่สิบ ด้วยนั่นก็คือเจ้ามัตสึกุมะนั่นเองครับมัตสึกุมะเป็นโปเกมอนพุ่งเป็นเส้นตรงธาตุความมืดกับธาตุ normal นะซึ่งถ้าเราดูธาตุแล้วก็คือเป็นธาตุเดียวกับของไอจิกุซากุมะที่เป็นร่างแรกนะครับแต่ว่าร่างโฮเอ็นของมันก็จะเป็นธาตุ normal เพียวๆครับซึ่งถ้าเราดูรูปร่างหน้าตาแล้วนะครับก็แววตาของมันจะมีความโหดมีความชั่วที่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเลยนะตัวของมันนะครับผมเป็นโปเกมอนที่มีความสามารถในการเคลื่อนที่เป็นแนวตรงได้ดีมากครับคือด้วยความที่เคลื่อนที่เป็นแนวตรงได้ค่อนข้างดีอย่างเงี้ยมันจะมาพร้อมกับข้อเสียที่หายไปจากร่างหนึ่งเลยคือการวิ่งซิกแซกไม่ค่อยมีประโยชน์ครับถ้าเจอกับศัตรูที่แบบว่าสามารถหลบหักมุมอะไรพวกนี้ได้ดีปุ๊บมัตสึกุมะก็จะสูญเสียการควบคุมวิ่งชนนู่นชนนี่ไปแทนที่จะพุ่งเข้าชนศัตรูได้อะไรแบบนั้นเนาะแต่โดยรวมแล้วนะครับผมตัวมัตสึกุมะมันก็ค่อนข้างที่จะเลือกคู่ต่อสู้เป็นนะเวลาที่มันต้องการต่อสู้หรือเวลามันเจอศัตรูอย่างเงี้ยนะครับมันจะใช้ลิ้นของมันครับในการที่จะยั่วยุศัตรูก่อนเนาะพอศัตรูถูกยั่วยุปุ๊บเนี่ยการเคลื่อนที่ในลักษณะที่ว่าจะสามารถหลบการโจมตีของมัตสึกุมะได้อันนั้นก็จะหายไปครับผมและตัวของมันก็สามารถที่จะพุ่งชนได้เต็มที่แล้วเพราะจริงๆแล้วไอการพุ่งชนเป็นเส้นตรงของมันถ้าไม่นับว่าหลบได้นะแล้วมันสามารถพุ่งเข้าชนได้อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นโปเกมอนที่สามารถพุ่งชนได้เร็วแล้วก็แรงมากๆเลยครับซึ่งด้วยนิสัยของมันที่มีความก้าวร้าวแล้วก็ชอบการต่อสู้เป็นอย่างมากเลยใช่ไหมครับตัวของมันเนี่ยจะเลือกคู่ต่อสู้ที่ถูกยั่วยุได้ง่ายอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้แต่กลายเป็นว่าการเลือกคู่ต่อสู้ของมันไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนั้นตรงที่บางทีมันไปหาเรื่องคู่ต่อสู้ที่มีความเหนือกว่ามันครับก็คือประมาณว่าไปยั่วยุเขาและทีนี้เขาโมโหไงและตัวมัตสึกุมะกลายเป็นว่าไม่สามารถสู้ได้อย่างนี้ก็โดนกระทืบเละได้เหมือนกันนะครับยกเว้นเสียแต่ว่าถ้าพวกมันจะร่วมมือกันในการรุมศัตรูอย่างเงี้ยก็พอจะทำให้สามารถเอาชนะศัตรูที่เก่งกว่ามันขึ้นไปได้ครับอ๋อแล้วผมลืมบอกไปเรื่องนึงไอ้ร่างแรกจิกุซากุใช่ไหมอันนั้นแปลว่าซิกแซกส่วนไอ้ตัวร่างเนี้ยมัตสึกุแปลว่าตรงครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นตัวบ่งบอกว่ามันมีลักษณะในการวิ่งที่เป็นเส้นตรงที่เป็นจุดเด่นนั่นเองครับและในส่วนของค่า status มัตสึกุมะนะครับผมจะเป็นโปเกมอนที่มี speed โคตรสูงเลยครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย ด้วยกันแล้วก็ค่า Special Attack แทบไม่ได้ขึ้นมาจากร่างแรกสักเท่าไหร่เลยนะครับเป็นโปเกมอนสายกายภาพที่แท้ true ไปแล้วแล้วก็พลังป้องกันสองด้านเท่ากันอย่างนี้นะครับก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะตัวของไอ้ตัวเนี้ยนะครับที่จริงแล้วจะเอาไปต่อสู้ด้วยร่างนี้ก็ใช่เรื่องนะครับเพราะที่จริงแล้วเนี่ยตัวมัตสึกุมะที่เป็นร่างกาล่านะมันมีร่างสามครับผมเออร่างโฮเอ็นเป็นแค่ร่างสองก็จบแล้วนะแต่พอเป็นร่างกาล่าปุ๊บเลเวลสามสิบห้าตอนกลางคืนปั๊บวิวัฒนาการกลายเป็นตาจิฟุซากุมะครับเออซึ่งก็จะเป็นโปเกมอนที่ดูมีความห้าวมีความเป็นนักเลงมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมนะซึ่งโปรไฟล์เต็มๆของไอ้ตัวนี้ผมเคยทำไว้ใน part ของมัตสึกุมะโดยเฉพาะแล้วนะครับในคลิปนี้ก็ข้ามโปรไฟล์ของร่างสามมันไปก็แล้วกันและในส่วนของ ability นะครับ Pick Up Gluttony แล้วก็ Quick Feet เหมือนกับของร่างแรกเป๊ะเลยครับแล้วตัวต่อมาเลยตัวที่สี่ของคลิปนี้ดารุมักกะครับ ดารุมักกะเป็นโปเกมอนตุ๊กตาดารุมะธาตุน้ำแข็งนะครับโดยที่ว่าตัวดั้งเดิมเป็นธาตุอะไรครับเป็นธาตุไฟนะครับผมอ่าซึ่งทีนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องการอาศัยอยู่ในภูมิภาคต่างๆแล้วนะภูมิภาคกาล่าเนี่ยไอตัวนี้มันอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีความหนาวเย็นแล้วก็มีการปรับสภาพร่างกายไปนั่นแหละครับให้กลายเป็นร่างที่มีหิมะปกคลุมและวิธีการต่อสู้ของมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นการใช้น้ำแข็งเนาะเออและทีนี้อวัยวะของตัวดารุมะกะดั้งเดิมเนาะมันจะมีถุงไฟอยู่ในร่างกายซึ่งอันนั้นก็จะกลายเป็นว่าเย็นลงจนทำให้ร่างกายของมันนั้นมีการสร้างไอเย็นขึ้นมาจากภายนอกเองนะอันนี้เขาไม่ได้บอกว่าเป็นถุงน้ำแข็งเนาะถุงไฟถูกปิดลงแล้วก็ร่างกายของมันมีกลไกการสร้างความเย็นก็ให้เข้าใจแบบนี้จะดีกว่าครับซึ่งเราสามารถเจอเจ้านี่ได้ในพื้นที่ที่เป็นแบบว่าหิมะทับถมหนาเตอะเลยนะครับโดยที่การกลายพันธุ์ของมันจากดั้งเดิมที่เป็นร่างไฟมาเป็นร่างเนี้ยเขาก็บอกว่าไอ้พวกดารุมะกะตัวนั้นแหละครับไปอาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณนั้นแล้วก็เริ่มชินกับอากาศหนาวเย็นปุ๊บถุงไฟก็ค่อยๆด้อยประสิทธิภาพลงนะและทีนี้ตัวของมันก็เลยกลายพันธุ์เป็นร่างนี้ซึ่งร่างกายของมันกลายเป็นว่าต้องพึ่งพาความเย็นเยอะยิ่งร่างกายของมันมีความเย็นมันก็จะยิ่งมีความแข็งแรงมากขึ้นโดยที่ว่าร่างกายของมันสามารถที่จะพ่นลมหายใจออกมาให้เป็นเหมือนลูกหิมะหรือเกล็ดน้ำแข็งไปเลยและทีนี้เอาไอ้ตรงนั้นนะครับมาเป็นลูกบอลในการที่จะขว้างโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยนะและตัวของดารุมะกะนะครับถ้าเราดูค่า status มันเนี่ยเป็นโปเกมอนที่มีพลังโจมตีโคตรสูงเลยนะตั้ง เก้าสิบ นะครับแล้วก็ค่า Special Attack ต่ำเตี้ยเลี่ยดินอันนี้โอเคมากๆเลยครับส่วนพลังป้องกันสองด้านเท่ากันแล้วก็ค่า speed ยังไม่ค่อยน่าเกลียดนะอยู่ที่ห้าสิบก็ต้องรอดูเป็นร่างสองนั่นแหละว่า status ของมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนซึ่งดารุมะกะที่เป็นฮิฮิดารุมะเนี่ยผมจำได้ว่ามันจะเป็นโปเกมอนที่เด่นในเรื่องของพลังโจมตีอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นการเป็นร่างกาล่าก็คาดหวังว่ามันจะมีพลังโจมตีที่มหาศาลเช่นเคยนะครับผมทีนี้ในส่วน ability บ้างนะครับดารุมะกะจะมีสอง ability ability ที่หนึ่งคือ Hustle ครับ Hustle ก็จะเป็น ability ที่ว่าลดความแม่นยำของท่าโจมตีแต่ว่าเพิ่มพลังโจมตีของท่านั้นและ Hidden Ability ก็เป็น Inner Focus ครับ Inner Focus ก็คือจะทำให้โปเกมอนตัวนั้นไม่ติดชะงักไปนั่นเองครับโดยการวิวัฒนาการไปเป็นฮิฮิดารุมะนะครับก็จะต้องใช้หินน้ำแข็งในการวิวัฒนาการครับเมื่อวิวัฒนาการกลายเป็นฮิฮิดารุมะปุ๊บมันก็จะกลายเป็นโปเกมอนตุ๊กตาดารุมะธาตุน้ำแข็งครับโดยที่ว่าตัวนี้นะครับผมมันจะมีภาวะของความบึกบึนของร่างกายที่ชัดเจนมากๆเลยครับคือบึกบึนเหมือนไอตัวฮิฮิดารุมะที่เป็นร่างไฟนะแต่ว่าไอตัวนี้ที่เป็นร่างน้ำแข็งปุ๊บเราสังเกตว่ามันจะมีเป็นลูกบอลหิมะกลมๆนะครับซึ่งอันนั้นถือเป็นลูกบอลสารพัดประโยชน์ของฮิฮิดารุมะร่างกาล่านี้เลยนะโดยที่ว่าตัวของมันนั้นสามารถใช้ก้อนน้ำแข็งนี้นะครับในการที่จะมงหัวใส่ศัตรูซึ่งมันก็จะมีความแข็งประมาณหนึ่งด้วยทำให้ศัตรูได้รับบาดเจ็บก็ได้นอกจากนั้นแล้วนะครับถ้ามันไม่ได้หม่งด้วยความรุนแรงไม่ได้สร้างความเสียหายมันก็สามารถเอาก้อนหิมะบนหัวนี้ไปบี้ใส่ศัตรูร่างของศัตรูก็จะถูกยุบบีบเข้าไปในลูกบอลหิมะนั้นนะครับแล้วตัวของมันก็สามารถจับเหยื่อไปไว้ที่รังได้ด้วยพื้นฐานตัวของมันเนี่ยจะอาศัยอยู่ในภูเขาสูงๆนะครับหรือสถานที่ที่แบบว่ามนุษย์ไม่ค่อยเข้าไปสักเท่าไหร่นะแต่เวลาวันไหนที่มีพายุหิมะแรงๆปุ๊บเนี่ยว่ากันว่าฮิฮิดารุมะ ร่างกาล่าก็อาจจะมีการปรากฏตัวขึ้นมาที่หมู่บ้านของมนุษย์บ้างครับตัวของมันต้องบอกเลยว่าพอไปเจอหมู่บ้านมนุษย์แล้ว แล้วทีนี้ได้ทักทายมนุษย์บ้างก็จะได้รู้ว่ามันเป็นโปเกมอนที่มีนิสัยอ่อนโยนครับตราบใดที่เราไม่ไปทำอะไรมันก่อนอย่างเงี้ยมันก็จะเดินตึงตังตึงตังผ่านไปจากบริเวณนั้นเฉยๆนะแต่ถ้าเกิดว่ามันโมโหปุ๊บบ้านมนุษย์ก็พังได้โดยการที่ว่าเบ่งลูกบอลหิมะบนหัวนี้ให้แข็งๆเป๊กๆเลยแล้วก็พุ่งเข้าชนบ้านของศัตรูบ้านของศัตรูก็เละกันไปได้เลยหรือกระทั่งว่าตัวของมันสามารถใช้หมัดที่มีไอเย็นในการโจมตีศัตรูก็ได้เช่นกันครับซึ่งตัวของฮิฮิดารุมะนะครับผมถ้าเราดู status ของมันก็ขอชื่นชมว่าตรงไปตามที่คาดหวังมากเลยครับผมพลังโจมตีตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับแล้วก็ค่า เอช พี สูงมากอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าแล้วก็ค่า speed เก้าสิบห้าถือเป็นโปเกมอนที่มี status โดยรวมดีนะครับเพียงแต่ว่าพลังป้องกันสองด้านของมันก็ค่อนข้างอ่อนเนาะดีว่าเป็นธาตุน้ำแข็งธาตุเดียวนะครับไม่ได้มีการแพ้ธาตุคูณสี่ก็ถือว่าถ้าเราโจมตีได้ก่อนมีโอกาสชนะศัตรูได้สูงมากๆเลยครับแล้วตัวของมันเนี่ยจะมี ability สองอย่างนะ ability ที่หนึ่งคือ Gorilla Tactics ครับผม Gorilla Tactics เป็น ability ที่ว่ามันโจมตีใส่ศัตรูได้ด้วยท่าเดียวท่าแรกที่มันโจมตีไปแต่พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นนะครับก็ง่ายๆเหมือนกับว่าเราถือ Choice Band แต่อันนี้เป็นเวอร์ชั่นของ ability ครับผมอ่าหมายความว่าตัวของมันมี base การโจมตีที่รุนแรงอยู่แล้วนะถ้าเกิดว่ามี ability นี้ก็ยิ่งแรงขึ้นไปอีกแล้วอันนี้มันเป็น ability หมายความว่าเรายังถือไอเทมได้ถ้าเป็นผมนะแม่งติด Light Orb ไปเลยนะก็จะสามารถโจมตีได้แบบหมัดเดียวไส้แตกชัวร์ครับหรือถ้าใครบอกว่าเอาชัวร์นิดนึงก็ไปถือ Choice Scarf นะครับเพิ่มพลัง speed นะจาก base speed เก้าสิบห้า ก็มีโอกาสโจมตีได้ก่อนค่อนข้างสูงเลยและในส่วนของ ability ที่เป็น hidden นะครับก็จะเป็น Zen Mode ครับ Zen Mode คือว่าเวลาที่ เอช พี ของมันเหลือต่ำกว่าครึ่งปุ๊บมันก็จะกลายเป็นร่าง Zen Mode ของมันครับอ่าซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยไอตัวฮิฮิดารุมะดั้งเดิมที่เป็นธาตุไฟเนาะมันก็จะมีเป็นร่างดารุมะของมันด้วยนะครับแต่ว่าฮิฮิดารุมะร่างกาล่าและเป็นโหมดดารุมะตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นโปเกมอนลุกไหม้ธาตุน้ำแข็งกับธาตุไฟนะซึ่งที่จริงอันนี้เป็นโปรไฟล์เล่ารวมของฮิฮิดารุมะไปเลยเนาะแค่ประมาณว่าเปลี่ยนโหมดเฉยๆนะโดยที่ว่าตัวของมันเป็นธาตุน้ำแข็งกับธาตุไฟแล้วซึ่งการเป็นธาตุนี้นะครับแพ้ธาตุหินคูณสี่อันนี้ก็ต้องระวังในจุดนี้มากๆเลยนะซึ่งพอกลายเป็นร่างนี้นะครับเขาบอกว่าไอ้ถุงไฟที่มีการเสื่อมสภาพไปตั้งแต่ตอนเป็นดารุมากะแล้วเนี่ยมันก็จะกลับมาฟื้นฟูด้วยความโกรธที่ตัวของมันมีซึ่งด้วย ability Zen Mode ที่อธิบายเมื่อกี้นะครับก็บ่งบอกได้ชัดเจนแล้วว่ามันต้องได้รับความเสียหายไปจนถึงว่า เอช พี เหลือครึ่งนึงลงไปใช่ไหมอันนั้นก็คือทำให้มันโกรธเกรี้ยวแล้วก็กลายเป็นร่างนี้ซึ่งตัวที่กลายเป็นร่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันสามารถที่จะพ่นไฟไปสู่บริเวณรอบข้างได้นะครับซึ่งการพ่นไฟในร่างกายที่มีความเป็นตุ๊กตาหิมะของมันแบบนี้นะมันก็จะทำให้ตัวฮิฮิดารุมะร่างกายค่อยๆเสื่อมสภาพไปก็คือเหมือนกับร่างกายค่อยๆละลายไปอ่ะพูดภาษาเกมให้ก็คือมันจะได้รับ damage จากการโจมตีด้วยเปลวไฟอันรุนแรงนี้ของมันด้วยครับซึ่งตัวของมันนี้นะครับจะพ่นด้วยความโมโหเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสนใจตรงนี้สักเท่าไหร่อยู่แล้วเนาะเพราะว่าเวลาโมโหบางทีเราก็ลืมความเจ็บปวดที่เราได้รับระหว่างต่อสู้ครับใดๆก็ตามแล้วเมื่อความโกรธของมันบรรเทาลงนะครับผมประมาณว่าพ่นจนสะใจแล้วนิ่งแล้วมันก็จะหยุดพ่นไฟนั้นแต่ว่าถ้ามันไม่หยุดพ่นไฟนั้นแล้วพ่นไปเรื่อยๆร่างกายของมันก็จะหมดสภาพลงครับผมโดยที่พอกลายเป็นร่างนี้ปุ๊บนะครับผมค่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้นไปอีกนะตั้งหนึ่งร้อยหกสิบนะครับแล้วก็ค่า speed หนึ่ง ร้อยสามสิบห้า อันนี้สุดยอดไปเลยครับ ถือเป็นการหลอกๆล่อๆเนาะให้แบบว่าค่า เอช พี ของเราลดลง แล้วก็กลายเป็นฮิฮิดารุมะร่างกาล่าโหมดดารุมะนี้นะ มันก็จะเป็นโปเกมอนที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปเลย และตัวต่อมาตัวนี้คือเดธมัสครับผมเดธมัสเป็นโปเกมอนวิญญาณธาตุดินกับธาตุผีนะครับ โดยที่ว่าตัวเดธมัสตัวนี้นะครับผมมันจะมีตัวตั้งต้นของมันเนาะเป็นร่างของอิชูครับผมก็คือเป็นโปเกมอนของ Gen ห้า โดยที่ว่าลักษณะที่เป็นวิญญาณสีดำแล้วก็มีดวงตาอันเนี้ยเหมือนกัน แต่ว่าดวงตาของไอตัวร่างกาล่าจะออกเป็นสีม่วงนะ นอกจากนั้นแล้วไอตัวที่เป็นของร่างอิชูเนี่ยมันจะถือหน้ากาก แต่ไอตัวเนี้ยพอเป็นร่างกาล่าปุ๊บดันถือเหมือนเป็นกระดานแผ่นหินอะไรบางอย่าง ซึ่งแผ่นหินของมันเนี่ยเขาบอกว่าคือกระดานดินเหนียวที่ถูกจารึกคำสาปไว้ และทีนี้เนี่ยตัวของเดสมัสมันก็ไปสิงอยู่ในกระดานดินเหนียวที่เป็นเศษซากตรงนี้ แล้วก็กลายมาเป็นตัวร่างนี้ โดยที่ว่าตัวของมันจะมีหน้าที่ในการที่จะดูดเก็บกักพลังงานความเครียดแค้นที่อยู่ในทั้งกระดานแผ่นดินเหนียวนี้ นอกจากนั้นแล้วเวลาที่มันเจอศัตรูที่มันสามารถจัดการได้ มันก็จะดูดซับพลังความเจ็บปวดความเครียดแค้นนั้นมาไว้ในร่างกายของมัน เพื่อที่จะรอวิวัฒนาการกันต่อไปครับ โดยตัวของมันที่ต้องอาศัยเรื่องของพลังงานความเครียดแค้น พลังงานความเกลียดชัง ให้มาเป็นพลังงานของมันได้นะครับ ตัวของมันก็เปรียบได้เหมือนว่ามีเรดาร์นะที่ว่าจะรับรู้ความแค้นความเกลียดชังของสิ่งมีชีวิตทั้งคนทั้งโปเกมอน และตัวของมันก็สามารถเอาตัวเองไปไว้ใกล้ๆกับผู้คนหรือโปเกมอนแถวๆนั้นได้ แล้วตัวของมันก็จะสามารถดูดซับพลังงานความแค้นนั้นได้มาทีละนิดทีละนิดครับ และถ้าเราดู status ของมันนะครับ มันจะเป็นโปเกมอนที่เด่นในเรื่องของพลังป้องกันกายภาพไปเลยนะครับ พลังป้องกันกายภาพ แปดสิบห้า แล้วก็ค่า Special Defense หกสิบห้า ซึ่งอันนี้ครับคล้ายคลับคลาว่าเหมือนร่างของอิชูนั่นแหละครับ ที่ว่าไอสายพันธุ์เนี้ยมันดูแล้วจะเป็นโปเกมอนสายตั้งรับ หรือก็คือสาย support อะไรพวกนี้มากกว่าเนาะ และในส่วนของ ability มันนะครับ ability คือ Wandering Spirit ครับ Wandering Spirit นะครับคือเวลาที่โปเกมอนอีกฝ่ายหนึ่งโจมตีใส่เราแบบมีการสัมผัสตัวนะครับ มันจะทำให้เกิดการสลับ ability กันขึ้น ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการสลับ ability กันหมายความว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็จะได้ ability Wandering Spirit นี้ไปเนาะ แต่ว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมี ability ที่มีประโยชน์มากๆ ability นั้นก็อาจจะตกมาอยู่ในมือของเราได้ไม่ยากเย็นเลยครับ และเจ้าตัว Death Must ตัวนี้นะครับผมมันจะมีร่างวิวัฒนาการไปเป็น Death Ban ครับผม ซึ่งเจ้า Death Ban นะครับจะเป็นตัวของ Gen แปด ไปเลยเนาะจะไม่เหมือน Death Must ของ Issue ที่จะวิวัฒนาการไปเป็น Death Can นั่นเองครับผม และตัวต่อมาตัวสุดท้ายคือเจ้ามักเกียวครับ มักเกียวเป็นโปเกมอนกับดักธาตุดินกับธาตุเหล็กนะครับ โดยที่ว่าร่างกายของมันเนี่ยจะเป็นปลาที่มีลักษณะแบนคล้ายๆกับเจ้ามักเกียวร่างตั้งต้นนั่นแหละเนาะ แต่ว่าไอตัวร่างตั้งต้นหรือก็คือร่างของอิชูนะครับ มันจะเป็นธาตุดินกับธาตุไฟฟ้าเนาะ แต่ว่าไอตัวที่เป็นร่างกาล่าเนี่ยมี story นิดนึงครับผม คือตัวมักเกียวดั้งเดิมนั่นแหละครับ ดินไฟฟ้าเนี่ยมันไปอาศัยอยู่ในภูมิภาคกาล่า แล้วมันไปอยู่ในบ่อโคลนครับผม ซึ่งชีวิตในบ่อโคลนของมันเนี่ยมันก็จะมีการอาบทั้งโคลน บางทีมีโคลนหลุดเข้าไปในร่างกายเป็นสารอาหารให้กับตัวมันบ้าง แล้วเผอิญว่าเป็นโคลนที่มีคุณสมบัติของธาตุเหล็กพอดีทำให้ร่างกายของมันมีความแข็งที่มากยิ่งขึ้นนะครับ ร่างกายก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นเหล็กกล้าที่แข็งแกร่ง แต่ในทางกลับกันมันก็จะสูญเสียพลังไฟฟ้าของมันไปนะครับ วิธีการใช้ชีวิตของมันก็จะทำตัวเหมือนเป็นกับดักนะ สังเกตว่าส่วนปลายกับส่วนหัวของมันเนี่ยจะมีเป็นส่วนเหมือนเขี้ยวกับดักอะครับผมเอาไว้จับตัวศัตรูได้ ซึ่งวิธีการหลอกล่อก็คือว่า มันจะมีส่วนปากของมันที่พอประกบกันปุ๊บเฮ้ยมีลักษณะเหมือนมอนสเตอร์บอลนะอันนี้ก็คือว่าเอาไว้หลอกล่อเหยื่อให้เข้ามาใกล้ได้แล้วก็พอมันจับเหยื่อของมันได้ปุ๊บนะครับบอกเลยว่าเหยื่อจะเจ็บปวดอย่างทรมานแล้วก็แทบจะไม่มีแรงดิ้นหลุดกันเลยทีเดียวเชียวครับและตัวของมันถ้าเราดู status นะครับผมค่าพลังตั้งรับทั้งสามด้าน เอช พี พลังป้องกันพิเศษพลังป้องกันกายภาพก็ถือว่าสูงเป็น top three ไปเลยครับแล้วก็ค่า speed ต่ำสุดไปเนาะและตัวของมันก็จะเป็นโปเกมอนที่มี ability เป็น Mimic Cry ครับผม Mimic Cry ก็คือเป็น ability ที่ถ้าโปเกมอนตัวนี้มันอยู่ใน field ไหนมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นธาตุนั้นครับผมซึ่ง field ก็จะมี field พืช field fairy field ไฟฟ้าแล้วก็ field พลังจิตไปนั่นเองเนาะง่ายๆก็คือธาตุพืชธาตุ fairy ธาตุพลังจิตธาตุไฟฟ้าอย่างเงี้ยตัวของมันก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงธาตุไปเป็นดังนั้นได้ครับคือยังไงก็ตามตัวของมักเกียวนะครับสำหรับผมนะมันก็มี base stat รวมอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ค่อยเห็นเสน่ห์ในการที่จะหยิบไปเล่นสักเท่าไหร่ครับผมแล้วก็ไม่ค่อยเห็นใครเอามาเล่นซะด้วยนะใครมีวิธีเล่นอะไรยังไงเกี่ยวกับเจ้าตัวเนี้ยก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ถ้าเอา feeling ผมที่ว่าไม่ค่อยได้เห็นตัวมันสักเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าไปเล่นออนไลน์แล้วก็เจอคนหยิบเจ้านี่มาใช้นะครับก็คงตกใจว่าเฮ้ยมึงจะมี combo อะไรแปลกๆมาหรือเปล่านะครับใครมีข้อมูลตรงนี้อะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะโอเคทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเจ้าโปเกมอนร่างกาล่าที่เหลือทั้งเจ็ดตัวนะซึ่งตอนทำของ part หนึ่ง part สองจำได้ว่ามีแค่ยาโดคิงเนาะที่เป็นตัวของ gen อื่นที่หลุดเข้ามาครับแต่ในคลิปนี้คือไม่มี gen หนึ่งแล้วเลยเนาะก็เป็น gen สองเป็นต้นไปจนถึง gen ห้านี่แหละครับโดยโปเกมอนที่มีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปแล้วก็เป็นของ gen เก่าๆนะของ gen แปดไม่ได้มีแค่ร่างกาล่านะจ้าตัวเธอยังมีเป็นร่างเคียวไดแม็กซ์อีกด้วยนะซึ่งอันนั้นก็คือเดี๋ยวจะมีเป็นคลิปแยกข้อมูลของพวกมันอีกทีหนึ่งครับซึ่งณจุดนี้ยังไงก็ตามของ Pokédex อี พี ถัดไปขอกลับเข้าสู่โปเกมอนของ gen แปดก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ดูมาครบทั้งสาม part นี้ขอถามนิดนึงว่าในบรรดาโปเกมอนร่างกาล่าท่านผู้ชมชอบโปเกมอนตัวไหนมากที่สุดชอบในแง่ที่ว่าเฮ้ยไอตัวเนี้ยเป็นร่างกาล่าของภูมิภาคเก่านะแต่ว่าพอเปลี่ยนร่างไปปุ๊บมันกลายเป็นตัวนี้แล้วก็เท่แล้วก็ชอบดีอะไรแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ซึ่งผมก็คนหนึ่งแหละที่รู้สึกว่าไอ้คาโมนิกิร่างกาล่าเนาะเออพอวิวัฒนาการเป็นเนกิกาไนปุ๊บมันก็มีความเท่ในแบบของมันเป็นอย่างมากเลยครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงตรงนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมันณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ